ตัวพี่น้องเอ้ย มาแล้วพี่น้องมาแล้ว โอ้โห ป๊าดโถพี่น้อง จะมาขาวงามแท้อยู่ใต้ดินเลยนะพี่น้องเอ้ยสปินเสาะเลยถือเนาะดังจั่วเลยพี่น้อง ป๊าดโถ สบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนเบิดสมองสุบอน มื้อนี้สาวปิ่นกสิพาพี่น้องไปเลาะป่าคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ เลาะป่าเลาะห้วยหาหน่อไม้ตามเคยพี่น้องเอ้ย บ่ได้ไปหาหน่อไม้ลายมือเติบเด้อพี่น้อง ไปลุ้นไปชมกันพี่น้องเอ้ยว่าเฮาสิมาหรือบ่เนาะ ไปกระเป๋าโค้งคือเก่าพี่น้อง นี่แหละป่าหน่อไม้เฮากับพี่น้อง เจอหน่อไม้แล้วพี่น้อง เจอหน่อไม้แล้ว ท้องหน่อใกล้ๆก็เลยพี่น้องเลย นี่ขาวเนาะ อันนี้ก็ติดไม้อันนี้ก็ได้ อันนี้หน่อขาวอยู่หลุมนี่ มาหาสิซับก็บัดนี้ ขาวงามอีหลีพี่น้องเอ้ย จนผ่อนเลย อุ้ยงาม นี่อีกหน่อหนึ่งเนาะ ที่ไก่กันนี่ละ หน่อสีหน่อนี้ซับจังไดเนาะหน่อนี้ มันติดไม้เนาะ ซับบ่ได้นะพี่น้อง เป็นสิหักอ่ะ โอ้โอ้ อ่อนอ่อน เดี๋ยวทมไว้ก่อน ทมไว้พี่น้องมันออกไปอีก เจอหน่อนางดินพี่น้อง ตอนนี้เราก็เห็นแต่ปลายเนาะ เดี๋ยวเรามาลุ้นมาชมกันพี่น้อง ว่าหน่อใหญ่หรือหน่อน้อยเนาะ พวกน้ำลายค่ะ หน่อไม้นี่น้ำลาย เมื่อคืนหน่อไม้ไหลนะพี่น้องเนาะ หน่อใหญ่ดิ ซับแล้วบัดนี้พี่น้อง โอ้ จั่วจั่วเลยพี่น้องเอ้ย กุ้ย โอ้โห ปาดพี่น้องเอ้ย หน่อขาวๆงามๆเลยเนาะ เดี๋ยวบัดนี้สาวปิ่นสิถมก่อนนะพี่น้อง พี่น้องเอ้ย ไปถมให้มันออกอีก ถมให้มันออกหน่อใหญ่ๆ โอเค เรียบร้อย เจอหน่ออีกแล้วพี่น้อง เจอหน่ออีกแล้ว มันจะไป น้ำไหล ขาวจั๊วะเลยพี่น้อง มาแล้ว มาแล้ว อู้ งามเด้ ขาวขาว ต้มกินกับน้ำพริกนะพี่น้องเนาะ แซ่บ หอมหวาน วิธีหากันได้นี่พี่น้องเอ้ย เซาะเซาะจังซี่แหละพี่น้อง หกอย่าง โอ้ พี่น้อง มันขึ้นสูงเขาเจ้า เจ้าบ่เห็นเนาะ นี่ แม่มาบ่เห็น คือเหนียวแท้เนาะ น่ะ เจอแล้วพี่น้อง งามอีหลี เอาลอดอยู่ เซาะเซาะพี่น้องเอ้ย เจออีกแล้วพี่น้อง หน่อนางดินเนาะ แต่บ่ใหญ่ปานใดพี่น้องเอ้ย แต่ขาวจั๊วะเลย ถืกเสียมสาวปิ่นดังจั๊วะ ดี บ่ใหญ่แต่ขาวงามนะพี่น้องเนาะ ทมกัน ถืกเสียมดังจั๊วะเลย ถ้าถืกหน่อไม้มันก็สิจั๊วะ วิธีหาหน่อนางดินนะพี่น้องเนาะ มาแต่ไกลเห็น บ่ใหญ่เนาะพี่น้อง แต่ว่ามันขาวเนาะ มาแล้ว งามงาม กอนี่นั่น เฮาบ่เคยได้หน่อไม้จักเทื่อพี่น้องเอ้ย ครั้งแรกเลยนี่ มายังไงก็บ่เคยเจอ แต่ก็มาจอบตลอดพี่น้อง มีมื้อหนึ่งมันต้องเจอสาวปิ่นว่ะ เจออีหลีพี่น้อง หน่อนางดินบักใหญ่ เจ้าก็จ่งไว้ให้สาวปิ่นอยู่เด้ โอ้ ใหญ่เด้อพี่น้องเอ้ย ป๊าดพี่น้อง หากจากมืดเนาะพี่น้องเนาะเพอมันกอมันอยู่สูงนะ หน่อใหญ่แห้งพี่น้องเลย อ้วนๆไหม อุ้ยอ่อนอ่อนคัก เสียงจั่วโลด ยังบ่ได้หน่อยเนาะ นั่น ป๊าดพี่น้อง หน่อใหญ่แห้งพี่น้องเอ้ย สุดยอด ป๊าดที่เจ้า อันนี้ก็สปินเสาะกันพี่น้อง ตึกเสียมดังจั่วเลย ว่าแม่นนอนน้อยสันดอก ว่า หน่อว่าใหญ่ หน่อใหญ่ใหญ่ พี่น้องพี่น้องเมืองใกล้ๆเลยพี่น้องเอ้ย ตัวพี่น้องเอ้ย มาแล้วพี่น้องมาแล้ว โอ้โห ป๊าดโถพี่น้อง จะมาขาวงามแท้อยู่ใต้ดินเลยนะพี่น้องเอ้ยสปินเสาะเลยถือเนาะดังจั่วเลยพี่น้อง ป๊าดโถขาวงามไปเลยพี่น้อง ต้มหวานๆแกงกระแซบต้มกระแซบพี่น้อง หรือว่าสิไปเฮ็ดเมนูหมกกระแซบพี่น้อง บ้านเฮาก็สิทมไว้นะพี่น้องเนาะให้มันออกอีก ทมไว้ให้มันออก พี่น้องเห็นมันสุ่มๆ สุ่มหน่อไม้ก็บ่จัก อ้าแม่นอีหลี อ้าว นี่น่ะ เห็นสุ่มๆ ออกใกล้ก้อยเลยพี่น้อง อุ้ย คือข้าใหม่นี่ อื้อหือ นี่มางามแท้นี่ โอ้โห งามนะพี่น้องเนาะขาวจั๊วะเลย ขาวมื้อนี้ได้แต่อันขาวด้วยพี่น้องเด้อ ได้แต่หนอนอันขาว บัดนี้ก็สิกลับเนาะพี่น้องเนาะ หน่อไม้เฮาก็ได้คือเก่าพี่น้อง ไปหายามใดก็หมานคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ได้แต่หน่อขาว หน่อนางดิน ต้มกะแซ่บพี่น้อง หรือว่าแกงกะแซ่บพี่น้อง แกงเปื้อเนาะ แกงเปื้อแบบทางฝั่งไทยเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ใบแมงลัก แต่ถ้าเป็นแกงอันลาวๆแบบบ้านสาวปิ่นก็ใส่ผักกะแยงเนาะพี่น้องเนาะ กะแซ่บไปคนละแบบเนาะพี่น้องเนาะ ไปแล้วพี่น้อง พ้อกันคลิปใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้สาวปิ่นแหน่เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้สบายดี